สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปโค้งสุดท้ายของงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 นะคะ วันนี้วันที่ 8 มีนาคม แอดรีบมาสรุปให้เลยนะคะ กลัวจะอั้นกลัวจะหาซื้อไม่ได้งวดที่แล้วนะคะ แตกบนล่างเลยนะคะ ทั้ง 3 ตัว 2 ตัว เพราะฉะนั้นนะคะแอดอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะมีโชคกับช่องสแบงบ้านนา Channel นะคะงวดที่แล้วนะคะ แอด เอาไปลงช่อง TikTok นะคะ ชื่อช่องเจ้าคุณทิพย์นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ จริงๆแล้วแอดลงในช่อง YouTube ตลอดนะคะ แต่พอดีว่า account ของช่องนะคะ มันมีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็เลยเอาไปลงในช่อง TikTok ชื่อช่องเจ้าคุณทิพย์นะคะ ใคร จะไปดูก็ไปดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมีตัวเลขให้ เด็ดๆ เน้นๆให้เลยนะคะ ใครที่รอใครมีคนโทรเข้ามาถามเยอะมากเลยนะคะ แล้วทีนี้แอดก็เลยจะมาลงช่อง YouTube ดีกว่าเนาะแล้วก็ทาง TikTok นะคะ ก็มีคน ได้โชค ไปเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ งวดนี้นะคะ ช่อง YouTube ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ส่วนมากแอดจะลงในช่อง YouTube มากกว่านะคะ เพราะว่าใน TikTok มันจะไม่สามารถลงเป็นตัวเลขได้นะคะ มันจะ มีกฎอะไรของเขานะคะ มันไม่เหมือนช่อง YouTube ช่อง YouTube ยัง พิมพ์เขียนเป็นตัวเลขได้ดูง่ายใช่ไหมคะ แต่ว่าจะโชว์ตัวเลขได้ไม่นานแค่นั้นเอง แต่ว่าทางช่อง TikTok เราจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือเป็นตัวเลขไม่ได้นะคะ มันจะผิดกฎของช่องทาง TikTok ของเขา เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้แอดเน้นๆให้เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ แอดก็คิดถึงท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้หายไปไหน วันนี้รีบเอามาลงให้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านที่แบ่งปันให้แอดเป็นสะพานบุญ เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนที่อยู่ในช่องสแบงบ้านนา Channel นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครดูจบคลิปนะคะแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอน ส่วนชุดนี้นะคะ สรุปให้ตรงนี้ก็คือ ตรงสีแดงนะคะ จะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ จะเป็นตัวเน้นๆให้ แล้วก็แถบสีแดงด้านบนนะคะ ก็จะเน้นให้เหมือนกัน ตรงกลางนะคะ เลขวิ่งเลขขยันนะคะ ใครชอบวิ่งนะคะ วิ่งได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ จะเน้นๆให้ 3 ตัวเลย งวดที่แล้วนะคะ ตรงกลางเนี่ยค่ะ เน้นๆให้เลยนะคะ เลข 9 กับเลข 6 เป็นตัวเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่า ตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แอดเชื่อว่าใครดูจบคลิป มีโชคแน่นอนนะคะ แล้วก็ แอดอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะมีโชคแล้วก็จะได้ทำบุญร่วมกันนะคะไม่จำเป็นต้องทำที่ไหนนะคะต่าง ทำที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องทำกับแอดหรือทำกับใครนะคะทำบุญนะคะบาท2บาทก็ทำได้แอดเชื่อว่า เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ที่เป็น ที่ติดตามช่องสะแบงบ้านนา Channel นะคะเป็นสายบุญอยู่แล้วชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะแอดเชื่อว่าบุญกุศลนี้จะหนุนนำให้ทุกๆคนนะคะ มีโชคมีลาภในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 ที่จะถึงนี้นะคะถ้าแอดพูดเร็วหรือว่าฟังไม่ทันแคปหน้าจอได้เลยนะคะเห็นไหมคะงวดที่แล้ว 52เนี่ยค่ะมีแค่ 5 ชุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสรุปเน้นๆให้เลยโค้งสุดท้ายเนี่ยใครดูไม่ทันจดไม่ทันแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แอดก็ อาจจะพูดผิดแอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่งบน้อยดูหน้านี้แคปได้เลยค่ะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยอย่าลืมเลข6เลข9เป็นตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะบนล่างเลยส่วน3ตัวนะคะ6กลับได้เลยนะคะแอดนะคะจัดไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขที่แอดให้ในวันนี้นะคะแอดเชื่อและมั่นใจว่าท่านผู้ชมจะมีโชคแน่นอนนะคะตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะ แอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะมีโชคในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 และก็โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทางช่องนะคะจะหาเลขตัวเลขดีๆเด็ดๆมาให้อีกนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มีตัวเลขมาฝากเพียงเท่านี้ถ้าแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมยังไงแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องออกไปให้เหนื่อยเลยนะคะมีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ แอดเชื่อว่า ใครดูจบคลิปนี้นะคะมีโชคแน่นอนพูดมาแล้วขนลุกเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ แอดอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะมีโชคมีชัยในงวดนี้ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ